สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ คู่ระหว่างโอลิมปิกลียงนะครับปะทะกับนีมนะครับผมเตะกันคืนนี้เวลาตี 2ตรงนะครับ แม้ว่านัดล่าสุดนะครับลียงจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้มาถือว่าเกมดังกล่าวนั้น พวกเขาจัดตัวแบบประมาทเองนะครับ เพราะว่าทำการ drop นักเตะหลักๆ ไปหลายรายนะครับทำให้การกลับมาลงโม่แข้งในรังเหย้าคราวนี้นะครับ ต้องงัดไม้เด็ดออกมาใช้งานแล้วครับ แล้วก็ดูเหมือนว่านะครับ โอกาสเข้าวินจะมีสูงเฉียดฟ้าอีกด้วยนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ในวันนี้ก็คือนีมนะครับ ที่ฟอร์มการเล่นหยุดชะงักไปซะดื้อๆนะครับ ด้วยการแพ้มา 2 นัดซ้อนนะครับ โดยที่เกมรับนั้นเสียประตูไปถึง 6 เม็ดด้วยกันเลยทีเดียวนะครับทำให้แมตช์นี้ต้องลุ้นว่าเกมรับจะดูดีขึ้นหรือไม่นะครับ ฉะนั้นกับราคาที่เปิดมาให้ลียงนะครับต่อ 1.25 นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่สูงพอตัวนะครับ แต่กับทีมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ บวกกับเจอคู่แข่งที่เล่นได้ไม่เอาอ่าวแบบนี้ คงเปิดบ้านเข้าวินไปได้ไม่ยากแล้วครับผม เอาละครับ ผมฟันธงแล้วครับ อยู่ลียง ลงเป็นยิงครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง